กันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหากล่องนมนะคะ ในแมปนม แล้วในแมปนมเนี่ย ทุกคนอยากให้เราไปหาไหนหาได้เลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาอันนี้ อันดีนะคะ และก็ อืม อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ เราจะพาทุกคนไปหา เอิ่ม สุนัขกันก่อนเลยนะ แล้วเราก็จะลองทำ เพราะว่าเรายังไม่มีผี เราน่าจะต้องย้อนไปกลางคืนนะคะ ไปอยู่ตรงนี้ เราจะพาทุกคน ถ้าทุกคน อยากให้เราหากล่องอะไรเนี่ยบอกเราได้เลย